สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับวันนี้เรามามัดรวมนะครับกองทุนรวมใหม่ๆที่หลายคนขอเข้ามานะครับให้ช่วยมารีวิวให้หน่อยช่วยมาพูดถึงหน่อยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้มีการรีวิวกองทุนรวมกันมากนักแต่เดี๋ยววันนี้มัดรวมกันมาครับหลายๆกองทุนรวมเอามาจัดอยู่ในทีเดียวเลยแล้วกันนะครับตัวแรกนะครับที่ผมอยากจะหยิบยกขึ้นมาพูดนะครับก็เป็นในส่วนของ เอส ซี บี นะครับที่มีชื่อว่า SCBAO นะครับหรือ Asia Opportunity นะครับตัวนี้กองทุนก็เห็นอัปเดตล่าสุดนะครับเล่มนี้ก็สามกุมภาพันธ์ก็น่าจะจะใหม่อยู่นะครับตัวนี้นะครับนโยบายการลงทุนเป็น Feeder Fund นะครับก็ของตัว Master Fund ชื่อนี้นะครับเเราสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเวลามัดรวมการรีวิวกองทุนแบบนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะครับชี้ให้เห็นเป็นจุดๆละกันนะจะได้ไม่ไม่ไม่ใช้เวลาเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าหลายกองทุนเหมือนกันวันนี้นะครับตัวกองทุนนี้ SCBAO นะครับเอ่อตัวนี้นะครับตัวแผนเนี่ยนะครับอยู่ที่ความเสี่ยงหกนะครับก็น่าจะเป็นหุ้นล้วนๆนะครับความเสี่ยง สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การป้องกันความเสี่ยงเป็นดุลพินิจการกระจุกตัวไม่เยอะนะครับแล้วก็หนักไปในอุตสาหกรรมของ consumer discretionary นะครับแล้วก็ financial ก็จริงๆก็เน้นไปทางอุตสาหกรรมหลักของจีนอยู่แล้วนะครับกระจุกตัวอยู่ในจีน ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่ออยู่ในจีนอ๋อนี่ไงครับคือในพอมันเป็น Asia Opportunity นะครับแต่ว่ามันมีการลงทุนในหลากหลายตัวเนาะนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นจีนนะครับอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมี Index ของเอเชียอยู่ด้วยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ Index ของเอเชียเนี่ยจะบอกว่าจีนเนี่ยมากกว่าสัดส่วนอยู่นะครับอินเดียนะครับเยอะกว่าเท่าหนึ่งเลยนะแล้วก็ไต้หวันนะครับตัวนี้เอ่อ drop น้ำหนักของไต้หวันลงไปค่อนข้างเยอะนะครับประมาณครึ่งหนึ่ง ส่วนของเกาหลีใต้ก็ drop น้ำหนักลงไปเยอะนะครับส่วนฮ่องกงก็นิดหนึ่งนะครับแล้วถือเงินสด หกเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เอ่อในเรื่องของ sector นะครับ sector ก็ถือ consumer discretionary อันนี้เยอะกว่าสัดส่วนค่อนข้างเยอะนะครับ financial นะครับแล้วก็สินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ทั้งฟุ่มเฟือยแล้วก็เป็นสินทรัพย์เอ่อสินสินค้าจำเป็นนะครับทั้งสองอย่างเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ communication นะครับก็กลางๆนะครับใกล้เคียงกับดัชนีนะครับส่วน ไอ ที เนี่ย drop น้ำหนักลงมาค่อนข้างเยอะนะครับไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรเนาะแต่ว่า drop ลงมาค่อนข้างเยอะมากนะครับ Healthcare ก็ลดลงนะครับเข้าใจว่า ส่วนหนึ่งคือการทำกำไรนะครับคือทำกำไรไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าอาจจะมองว่าตลาดมันขึ้นไปเยอะแล้วนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็ ตัวที่ลงนะครับถ้าเท่าที่ดูเนี่ย เอ่อก็มีทั้งอินเดียเยอะนะครับแล้วก็จีนไต้หวันค่อนข้างเยอะนะเท่าที่ผมดูนะครับก็อินเดียเยอะเหมือนกันนะตัวนี้ก็อินเดียนะครับแล้วก็ตัว เอช ดี เอฟ เอส Bank นี่ก็คุ้นๆนะครับผมผมจำไม่ได้ประเทศอะไรแต่คุ้นมากเลยนะครับเอ่อมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมเคยลงเอเชียเขาก็ลงนะครับแล้วก็ พวกที่อื่นๆเราก็รู้อยู่แล้วมันเป็นจีนนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับดูกันหน่อยรวมค่าใช้จ่ายไม่ได้มีเนาะแต่ว่า หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เอ้ยค่าธรรมเนียมดูไม่แพงนะรวมๆแล้วก็น่าจะอันนี้รวมกันก็ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ใช่ป่ะ หนึ่งจุดหนึ่งหก นะครับถือว่าใช้ได้นะนะครับเอ่อ front end fee นะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน back end fee ไม่มีนะครับก็ก็โอเคอยู่นะนะครับผลการดำเนินงานนะครับสีน้ำเงินนี่คือตัวเอ่อตัวดัชนีเอ่อโทษทีครับสีน้ำเงินคือตัวกองทุนนะครับส่วนสีเทานี่คือดัชนีนะครับก็เปรียบเทียบกับเอ่อ เป็นเอเชีย เอ็ม เอส ซี ไอ เอเชีย เอ็กซ์ เจ แปน นะครับก็เอเชียที่ไม่ได้มีญี่ปุ่นนะครับก็สัดส่วนโอ้ลงทุนแล้วค่อนข้างดีนะภาพรวมดูค่อนข้างสวยงามนะครับในปีที่บวกบวกเยอะกว่าปีที่ลบลบเยอะกว่าตัวนี้น่าสนใจพอสมควรนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ accumulate นะครับไม่จ่ายปันผลเนาะเป็นการแบบสะสมมูลค่านะครับแล้วก็ลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะครับตรงนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่เอ้ยดูดีนะครับถ้าถามผมผมว่าใช้ได้นะครับก็ลองไปเปรียบเทียบกับกองทุนที่ เอ่อเน้นในด้านของ Asia ex Japan เหมือนกันแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ SCBAO นะครับตัวที่สองนะครับตัวนี้ ไอ พี โอ จบไปเดือนที่แล้วนะครับตัว M เอ่อ เอ็ม เอฟ ซี นะครับ FinTech Innovation นะครับหรือ MFTECH นะครับตัวนี้มีคนถามมาพอสมควรเนาะแล้วก็แล้วก็ผมไม่ได้พูดถึงนะครับเพราะว่าจริงๆมันคล้ายกันหลายๆตัวนะครับกองนี้เขาจะเน้นลง อี ที เอฟ นะครับมีนโยบายการลงทุนนะครับในกลุ่มของหนึ่งครับคือกลุ่มบริหารจัดการ Financial Service นะครับหรือคือการบริหารการบริการทางด้านการเงินแล้วก็เทคโนโลยีการเงิน FinTech นะครับเช่นพวกการเป็น Payment ในรูปแบบใหม่นะครับแล้วก็ E-commerce รวมถึงเทคโนโลยีของ Blockchain ด้วยนะครับใครสนใจก็ตัวนี้ได้นะครับเป็น Active Management นะครับแล้วก็ความเสี่ยงหกนะครับความผันผวนยี่สิบห้ากระจุกตัวสิบนะครับลงทุนอยู่ในอุตสาหกรรมเอ่อ ไอ ที เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อลงทุนในอเมริกาค่อนข้างเยอะครับ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ปกตินะดุลพินิจของอัตราการแลกเปลี่ยนเป็นดุลพินิจของผู้จัดการนะครับ ถ้ามาดูตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยเราจะเห็นว่าลงใน ARK FinTech นะครับในช่วงปัจจุบันเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาสัก สองสาม อาทิตย์นี้ลงไปหนักมากนะครับเอ่อดูแล้วนะครับก็เน้นไปในทางของของของจีนแล้วก็ทางอเมริกาค่อนข้างเยอะนะครับสัดส่วนเยอะมากด้วยนะครับก็ ไอ ที นะครับสี่สิบ Commu ยี่สิบสอง Financial เอ่อ Financial สิบเจ็ดนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับ North America นะครับหกสิบสาม เอเชียยี่สิบสี่ สองอันนี้ก็หลักๆแล้วครับที่เหลือก็ประปรายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเน้นลงทุนใน ARK FinTech นะครับจริงๆอ่ะพูด FinTech ใช่ป่ะครับแต่ว่า Fin ตัว Financial ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะในส่วนของ ไอ ที ค่อนข้างเยอะนะครับค่าธรรมเนียม หนึ่งจุดเก้าหก ก็เยอะตามปกตินะครับของทาง ทางบลจ.อยู่แล้วนะครับของ เอ็ม เอฟ ซี ก็ค่อนข้างเก็บแพงนิดหนึ่งนะครับ ผลตอบแทนจริงๆมันค่อนข้างดีแหละนะครับ แต่ในช่วงที่ผ่านมาก็จะหนักหน่วงหน่อยนะครับ ผลตอบแทนมันชนะดัชนีอยู่แล้วนะครับ เพราะดัชนีที่ชี้วัดคือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ เอ็ม เอส ซี ไอ หุ้นโลกนะครับเอ่อ World Index นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะชนะเป็นปกติอยู่แล้วนะนะครับ ก็สำหรับกองนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ มันเหมาะกับคนที่อยากได้ ไอ ที นะครับ แล้วก็อาจจะอยู่ในกลุ่มของ FinTech นะครับ Financial Technology นะครับ หรือกลุ่มของการเงินด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก แต่ว่าก็ลงใน ARK FinTech เนาะ ใครที่ลงกลุ่มของ ARK อยู่แล้ว เอ่อ ARK เนี่ยต้องพูดกันนิดนึงว่ากลุ่มของ ARK เนี่ยมันมันมีหลายตัวนะครับ แต่หลายตัวนั้นนะมันมีความทับซ้อนกันอยู่ข้างใน ประเด็นที่สองคือ ARK ถือตัวหุ้นรายตัวค่อนข้างเยอะนะครับ แต่จะเป็นหุ้นเล็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นไวลงไวต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวนี้ก็ ไอ พี โอ ในช่วงเดียวกันของปีของเดือนที่แล้วตัวทีนะครับ เดือนที่แล้วกรุงศรี Next Generation Infrastructure นะครับ หรือ KFINFRA นะครับ ลองมาดูกันว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ ก็ไปลงอยู่ใน ซี เอส นะครับ ของ Infrastructure Equity Fund นะครับ ก็น่าจะเป็นของโลกเนาะใช่ป่ะนะครับ น่าจะใช่นะครับ เป็น Active Management นะครับ ลองดูว่ามีรายละเอียดไหมยังไม่มีนะครับ ลงทุนอยู่ในความเสี่ยงหกนะครับความเสี่ยงจากความผันผวน สิบถึงสิบห้า นะครับ การกระจุกตัวผู้ออกตราสารไม่เยอะ อยู่ในกลุ่มของอุตสาหกรรม renewable เฮ้ย งง <laughs> เป็น infra นะครับ ก็เป็น เป็น เป็นเรื่องของ เอ่อ งง งงเลย <laughs> เป็นพลังงานทดแทนค่อนข้างเยอะนะครับ sector แต่ว่าเป็น infra เป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับ กระจุกตัวอยู่ในอเมริกาเยอะ แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงเกือบทั้งหมดนะครับ โอเค ดูกัน หลายๆบริษัทพูดตามตรงครับ ไม่รู้จักนะครับ <laughs> ไม่รู้จักจริงๆนะครับ หลายบริษัทนี่แปลกมากเลย ผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ แต่อยู่ในกลุ่มของ renewable energy ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ electric นะครับ กลุ่มของไฟฟ้าก็สิบ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถนนนะครับ แล้วก็ telecommunication นะครับ airport นี่เหลือกันแค่ สิบถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เอง energy ลดลง toll road นะครับอ่าโอเค เข้าใจละก็ ก็อยู่ในกลุ่มของพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็กลุ่มของเอ่อการคมนาคมด้วยนะครับ เงินสดนะครับ ถืออยู่ สอง สกุลหลักๆนะครับ ยู เอส ดี ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ยูโรนะครับ ส่วนประเทศก็ลงทุนในอเมริกาเยอะ แล้วก็สเปน เออ นี่แปลกใจนะครับ สเปน ฝรั่งเศส แคนาดา นะครับ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ นะครับ สัดส่วนในฝั่งของเอเชียนี่เห็นอยู่แค่ประเทศจีนเท่านั้นเองนะครับ ก็ เออ เป็นแปลกใหม่นะ ถือว่าแปลกใหม่พอสมควรนะครับ โอ้ ถูกมากเลยนะครับ ค่าธรรมเนียมรวมอยู่แค่ ศูนย์จุดเก้าสี่หนึ่งหก เอง อันนี้เป็น Active Management นะเนี่ย นะครับ Active Management นะ นะครับ แต่ว่าควบคุมในเรื่องของค่าธรรมเนียมถูกมากนะครับ อันนี้ถือว่าถูกจริงนะครับ ค่าธรรมเนียมขายก็คือ Front End Fee นะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ใช้ได้นะ เอ่อ ผลตอบแทนเป็นยังไงบ้าง กองทุนที่เปรียบเทียบก็เขาใช้ World Index นะครับ ก็คือตัวหุ้นโลกนะครับ ก็ ใกล้เคียงนะครับ กองทุนเนี่ยก็ชนะสัดส่วนใหญ่นะครับ ใช้คำนี้ก็กันใน ห้า ปีที่ผ่านมาก็ใกล้เคียงกันนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ ถ้าค่าธรรมเนียมแบบนี้น่าสนใจนะครับ ตัวที่ผมลงไปในพอร์ตให้เงินทำงานคือ K World X นะครับ ตัวนั้นค่าธรรมเนียมถูกแต่ผลตอบแทนก็ก็ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ใช้ได้เลยนะ ดูดูน่าสนใจมากเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับในกลุ่มของพลังงานทดแทนพลังงานใหม่นะครับ พลังงานสะอาดนะครับ กลุ่มของ Infra ประมาณนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าถ้าเป็น global infrastructure เมื่อก่อนเนี่ย จะไปเน้นในเรื่องของ telecommunication ไอ ที เสา ห้าจี อะไรพวกนี้เยอะ แต่มาวันนี้เรามาทางพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับ อีกตัวหนึ่งในด้านของพลังงานเหมือนกันนะครับ ก็คือกองทุนเปิด V New Transition Energy นะครับ หรือ WE-TENERGY นะครับ ลองดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ ตัวนี้ลงในโอ้ Master Fund นี้ผมไม่ค่อยรู้จักนะ ไม่ค่อยได้ยินชื่อนะครับ ลงทุนในกลุ่มอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานแนวใหม่ทั่วโลกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน เป็นเอ่อ Active Management เช่นกันนะครับ ความเสี่ยงก็น่าจะ หก นะ ไม่น่าผิดเพี้ยนเนาะ ความเสี่ยง หก นะครับ ความผันผวน ยี่สิบห้า บวกนะครับ เอ่อ การลงทุนกระจุกตัวน้อยนะครับ แล้วก็กระจุกตัวในอุตสาหกรรม เอ่อ ไม่ได้บอกนะ <laughs> น่าจะ อ๋อ อุตสาหกรรมที่เป็น Industrial นะครับ แปลกใจนิดหนึ่งนะครับ เราก็อเมริกาค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นดุลพินิจเนาะ การป้องกันความเสี่ยง กลุ่มนะครับ Utility เอ๊ะ เมื่อกี้บอกว่าเป็นกลุ่มของ เอ่อ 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 ตัว เมื่อกี้บอกว่าเป็น Industrial นะครับ แต่ตรงนี้เป็น Utility นะ งงๆนิดหนึ่งนะครับ Utility ไอ ที แล้วบอกว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการพลังงานใช่ป่ะ <laughs> อ่านแล้วงงไหมนะครับ เขาบอกว่า เอ่อ เกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับเปลี่ยนแปลงพลังงานแนวใหม่ทั่วโลกนะครับ แต่ลงมาปุ๊บเนี่ย ในกลุ่มของพวก Energy ต่างๆ มันดันน้อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูกัน พูดตามตรงนะครับ ไม่ค่อยรู้จักนะครับ รู้จักแต่ General Motor นะครับ Sunnova นี่คุ้นๆนะนะครับ แต่อันอื่นผมไม่ค่อยรู้จัก อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ไม่ไม่รู้จักจริงๆ แล้วก็ไม่ไม่ได้ทำการบ้านตรงนี้นะครับ ใครที่อยากรู้ไปทูทำการบ้านเพิ่มนะ แต่ดูจากตรงนี้แล้วผมแอบแปลกใจนิดหนึ่งเนาะ ดูจาก sector ที่เขาลงทุนผมผมมาแปลกใจนะครับ ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ ค่าธรรมเนียมของ V ก็แพงโดยธรรมชาตินะครับ หนึ่งจุดเก้าห้า ตอนนี้ หนึ่งจุดหก นะครับ ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างใช้ได้เลยนะ แพงใช้ได้นะครับ แล้วก็ผลตอบแทนย้อนหลังนะครับ ก็สีเขียวคือกองทุนนะครับ สีดำคือ benchmark ในช่วงที่ผ่านมานะครับ หลายปีมาแล้วนะครับ มันวิ่งใกล้เคียงกัน แต่ว่าในช่วงของปี สองพันยี่สิบ หลังโควิด สิบเก้า นี่คือช่วงลงของโควิด สิบเก้า นะครับ การกลับมาเนี่ย กลุ่มพลังงานเนี่ยมันพุ่งกระฉูดนะครับ เราก็รู้ดีว่าพุ่งเพราะอะไรนะครับ ก็อย่างหนึ่งครับ ลงทุนในอเมริกานะครับ โอ้โห year to date หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสาม อ่ะ เรียกได้ว่าตกใจนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ มันกระฉูดอยู่แล้วนะครับ ขึ้นจากประมาณเนี่ยถ้าช่วงโควิดนะครับ จากประมาณสักน่าจะ เจ็ดสิบห้า นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ขึ้นไปทะลุไปถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างเยอะมาก ก็เอ่อระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของกลุ่มพวกพลังงานกลุ่มที่มาจากอเมริกาเนาะ เพราะว่าหลายๆปัจจัยนะครับ มันส่งเสริมให้มันขึ้น แต่ขึ้นเพราะอะไร เราน่าจะรู้กันดีนะครับ เรื่องของ Unlimit คิว อี การอัดฉีดเงินเข้าตลาด การทำเอ่อ GameStop นะครับ การทำนู่นทำนี่เนี่ยมันส่งผลต่อตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ ลองไปดูศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของ Top Holding กันนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวถัดไปของ ยู โอ บี นะครับ ชื่อ UCHI นะครับ หรือ United China Healthcare Innovation ก็ถ้ารวมนะ จีน Healthcare Innovation นะครับ ก็น่าจะเป็นพวก Health Tech ต่างๆ ที่อยู่ในประเทศจีนนะครับ เอ่อ ลองดูรายละเอียดกันนิดหนึ่งนะครับ มีการลงทุนในตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Master Fund นะครับ แล้วก็กำหนด Universe ของการลงทุนอยู่ในฮ่องกงนะครับ แล้วก็มีเซี่ยงไฮ้ มีเซินเจิ้นนะครับ แล้วก็มีอเมริกานะครับ กลุ่มที่เอามาลงทุนนะครับ ก็มีตัว Biotech นะครับ แล้วก็ Pharma เนาะนะครับ Pharma แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ ลงทุนหลายตัวเหมือนกันเนาะนะครับ อ่ะ ลองดูหน่อยนะครับ เรื่องของความเสี่ยง เจ็ด เพราะว่า scope อยู่ใน sector นะครับ ยี่สิบห้า บวกครับ ความผันผวนนะครับ การกระจุกตัว สิบถึงยี่สิบ แปลว่าหุ้นไม่ไม่ได้กระจายตัวเยอะมากนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงอยู่ใน Healthcare และ แปดสิบ อยู่ในจีนนะครับ ดุลพินิจนะครับ ในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยง ผลตอบไม่ใช่ผลตอบแทน ค่าธรรมเนียมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า ก็สูงนิดหนึ่งนะครับ ค่าธรรมเนียมซื้อขาย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อโอเค การสับเปลี่ยนไม่คิดนะครับ แต่ทั้งซื้อทั้งขายเออโทษทีครับ คือปกติมันจะเรียงว่าค่าธรรมเนียมขายแล้วก็ค่าธรรมเนียมซื้อคืนใช่ป่ะนะครับ แต่พอมาของ ยู โอ บี สลับกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าธรรมเนียมขายนี่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ค่าธรรมเนียมซื้อหรือว่ารับซื้อคืนก็คือ back and fee เนี่ยไม่มีนะครับ ผลตอบแทนก็ไม่มีให้เหรอ <laughs> ไม่มีให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขออภัยนะครับ ผมขออ่านเฉพาะตรงนี้นะ ผมไม่ขอไปตามให้นะครับ ขอรบกวนทุกคนไปอ่านเพิ่มเติมนะ แล้วก็รายละเอียดของกองทุนไม่มีเลยนะครับ นี่ขออภัยจริงๆนะ ถ้าไม่มีมาให้แบบนี้ผมขออนุญาตข้ามไปเลยนะ เพราะว่าเอ่อมันหลายกองทุนนะครับ อาจจะไม่ได้มีเวลามาล่างไล่ดู เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ไปดูต่อนะครับ UCHI นะครับ แล้วก็ Master Fund ที่ชื่อตรงนี้นะครับ ไปดูกันเองนะ ขออภัยด้วยนะครับ ในนี้ไม่มีจริงๆ ตัวต่อไปของ ยู โอ บี อีกเช่นกันนะครับ ตัวนี้คนขอมาเยอะ UEV นะครับ หรือ United Battery and อี วี Technology นะครับ ก็กลุ่มของพลังงานไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ตัวนี้ Global X Lithium and Battery Tech อี ที เอฟ นะครับ แล้วก็ เอ่อมีหลายอันเนาะมีหลายอันนะครับ มีตัวนี้ด้วยนะครับอ่ะดูกันจะมีข้อมูลไหมเนี่ย ยู โอ บี เห็นแล้วเสียวๆเลยนะครับ แม้ว่าจะ scope อยู่ในพลังงานที่เป็นไฟฟ้า แต่ว่าได้สัดส่วนแค่ความเสี่ยงเป็น หก เองนะ ไม่ได้ scope มากนะครับ ความผันผวน ยี่สิบห้า นะครับ การกระจุกตัว สิบ กระจายหุ้นดีเนาะแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ใน ไอ ที แล้วก็ Industrial and Material นะครับ ห้าสิบถึงแปดสิบ อยู่ในจีนนะ แปลกใจเนาะ แปลกใจ อเมริกาและจีนนะครับ เอ่อ มันจะมีรายละเอียดไหมเนี่ย เสียวๆเลยนะครับ ค่าธรรมเนียม หนึ่งจุดแปดห้า นะครับ ลงมานะครับ ค่าธรรมเนียมซื้อขายนะครับ ก็ถ้าเกิดหลัง สิบเจ็ด มีนาคมไปแล้วนะครับ จะ หนึ่งจุดห้า ช่วง ไอ พี โอ ไม่ทันแล้วเนาะนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องเป็น หนึ่งจุดห้า ไปแล้วนะครับ ค่าธรรมเนียมการขายคืนก็คือตัว back end fee เนี่ยไม่มีนะครับ ขออภัยอีกครั้งครับ ไม่มีครับ ยู โอ บี เออ อ๋อ มีอยู่ข้างล่าง เออ ผมต้องกลับมาดูแล้ว อันนี้มีไหมนะครับ อ่า ไปว่าเขาไม่ได้นะครับ ขออภัยจริงๆครับ ขอย้อนกลับมาที่ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ UCHI ผมเห็นแล้ว เขาเอาไปไว้ด้านหลังนะครับ มันเป็นของ Master Fund นะครับ เพราะนั้นการลงทุนนะครับของเขาจะอยู่ในกลุ่มของจีนค่อนข้างเยอะเนาะ UCHI มันลงจีนอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีสัดส่วนการลงทุนประมาณนี้ เป็น Biotech อยู่ที่ สี่สิบห้า แล้วก็ Pharma อยู่ที่ ยี่สิบหก นะครับ รวมถึงตัว Life Science Tools หรือ Service ด้วยนะครับ ก็เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่พัฒนาเกี่ยวกับการดำรงชีวิตนะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนออกมาก็จริงๆดูไม่ได้น่าพอใจนะ Index ดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้นะ ดูดิ เพราะว่าออกมาแล้วน่าจะแพ้ค่าธรรมเนียมนะครับ เอ่อ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งเนาะ ตัวตัวนี้นะครับ กองกองทุนตัวที่สองนะครับ ก็ทำไมผมว่ามันคล้ายกันไหม ว่าไหมนะครับ บูซี่เหมือนกันเนาะ มันคล้ายกันมากนะครับ แล้วก็การลงทุนส่วนใหญ่ก็สัดส่วนใกล้เคียงกันนะครับ อ่ะ อันนี้หมดแล้วเนาะ ย้อนกลับมาที่ตัวนี้นะครับสำหรับ UEV UEV นะครับ ใน Global X ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราเห็นบริษัทอยู่ไหนอยู่นี่นะครับ มีทั้ง Samsung มี Tesla นะครับ มีหลายตัวเหมือนกันนะครับ อืม สัดส่วน Material เยอะสุดนะ เมื่อกี้เขาบอกว่ามันเป็น ไอ ที ใช่ป่ะ ตอนนี้ ไอ ที drop ลงไปแล้วนะครับ Material กับ Industrial ค่อนข้างเยอะ อยู่ในจีนเยอะกว่าอเมริกานะสำหรับตัวนี้นะครับ จีน สี่สิบสี่ นะครับ อเมริกา ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ South Korea นะครับ เกาหลีใต้ สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรวมๆแล้วเนี่ยหนักมาทางจีนกับอเมริกานะครับสองอันนี้ performance นะครับพุ่งกระฉูดหยุดไม่อยู่นะครับ รู้กันดีว่าทำไมนะครับ ก็มีตระกูล Semiconductor นะครับ กลุ่มเออกลุ่ม Semiconductor ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เอ่อกลุ่มของ auto ก็มีเยอะนะครับ อืม ก็น่าสนใจ น่าสนใจนะครับ แล้วก็การลงทุนเนี่ย อันนี้ Semiconductor ค่อนข้างเยอะนะครับ อืมประมาณนี้นะครับ ก็ตอนแรกแปลกใจนึกว่าอยู่ในอเมริกาเยอะสรุปตัวนี้อยู่ในจีนเยอะเหมือนกันนะ ช่วงหลังเนี่ยรู้สึกไหมครับว่า ยู โอ บี เล่นกับกองทุนจีนค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ก็จีนเนาะตัวเมื่อกี้ UCHI นะครับ ยู ซี ไอ ก่อนหน้านี้ก็จีนใช่ป่ะ U China ก็จีนนะครับ ยู โอ บี เล่นเยอะมากเลยกับกองทุนจีน เพราะฉะนั้นลองตามเขาดูแล้วกันนะครับ ตัวถัดไป SCBCLEAN นะครับ หรือว่า Global Clean Energy นะครับ อันนี้คนก็ถามหาเยอะ เพราะว่า Clean Energy ตอนนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนอยากจะลงทุนนะครับ ก็อยู่ในบริษัทที่เป็นเปลี่ยนถ่ายพลังงานนะครับ กลุ่มด้านพลังงานทดแทน การเปลี่ยนถ่ายพลังงาน renewable นะครับ หรือ transition energy การใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขนส่งอย่างยั่งยืนนะครับ แล้วก็คำนึงถึงการใช้พลังงานอย่างมีประโยชน์นะครับ กลุ่มบริษัทพวกนี้ ลองมาดูกัน ความเสี่ยง หก นะครับ ความผันผวน ยี่สิบห้า บวกนะครับ การป้องกันความเสี่ยงเป็นดุลพินิจนะครับ กระจุกตัวไม่ค่อยกระจุกตัวนะครับ ยี่สิบถึงห้าสิบ ลงอยู่ใน Industrial นะครับ หนักอยู่ที่อเมริกานะครับ เอ่อตัวนี้คล้ายๆกับตัวก่อนหน้านี้นะครับ ผมเห็นละจำได้ละ มี Sunova มี บี เอ็น พี เนี่ย คล้ายๆกับ V ตัว WE-TENERGY ใช่ป่ะ คล้ายๆกันนะครับ ผมเห็นแล้วนะ แล้วก็ลงในจีนนะครับอ่าอเมริกาเยอะกว่า สามสิบเก้าจุดแปดแปด นะครับ แล้วก็ China สิบห้าจุดสี่หก จีนเนาะ แล้วก็มี ยู เค ด้วยนะครับ ตรงข้างหลังก็จะมีบอกอยู่ว่าเทียบกับ benchmark เป็นยังไงนะครับ ก็อย่างอย่างตัวนี้ สามสิบเก้าจุดแปดแปด ก็แปลว่าน้อยกว่า benchmark สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ไปหนักจีนอยู่ที่บวก สิบจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ Industrial ดูตรงนี้นะเอ่อ ไอ ที ก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ Industrial กับ Utility นำมาเลยนะครับ คล้ายกับตัวนี้มากใช่ป่ะ เมื่อกี้เราดูกันเนี่ย ย้อนกลับมานิดนึง เนี่ย Sunova บี เอ็น พี นะครับ ก็ Master Fund ตัวเดียวกันไหม ตัวนี้ Master Fund คืออะไรนะครับ ตัวนี้เนาะ บี เอ็น พี นะครับ ตัวนี้ล่ะ อ่า นี่ไงครับ ตัวเดียวกันครับ Master Fund สองตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่ามันมันเหมือนกันมากนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับหนึ่งจุดเอ่อรวมกันตรงนี้น่าจะ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Front End Fee หนึ่งจุดหก นะครับ ก็เอ่อก็อาจจะถูกกว่าทางนู้นนิดนึงนะครับ ตรงนี้ไม่พูดถึงแล้วนะ เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ โอเค ตัวถัดไปนะครับ เค เอฟ นะครับ กรุงศรี อี เอส จี Climate Tech นะครับ มาดูกัน KFCLIMA นะครับ ซี แอล ไอ เอ็ม เอ นะครับ ตัวนี้เน้นลงทุนในกลุ่มอะไรบ้างนะครับ อี เอส จี นะครับ อันนี้ Master Fund เนาะนะครับ อี เอส จี ก็คือว่าในในในส่วนของธุรกิจที่มีการควบคุมหรือลดการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศโลกนะครับ ผลกระทบที่ก็เมื่อก่อนเราจะพูดถึง globalization นะครับ เรื่องของโลกาภิวัตน์ เรื่องของโลกร้อนนะครับ วันนี้เราก็มาพูดถึง อี เอส จี นะครับ เรื่องของมลพิษ พลังงานสะอาดนะครับ การใช้งานพลังงานให้มีประสิทธิภาพ การดูแลรักษาสุขภาพน้ำเกษตรกรรม การป้องกันภัยพิบัตินะครับ แล้วก็พวกความยั่งยืนเนาะ environmental นะครับสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็บริษัทพิบาลเนาะนะครับ corporate governance นะครับ พวกที่ไม่ไม่ไม่โกงอะครับ ตัวไปไม่โกงประมาณนั้นนะครับอ่ะสัดส่วนนะครับในเรื่องของความเสี่ยงคือ หก นะครับ แล้วก็ความผันผวน สิบห้าถึงยี่สิบห้า นะครับ เรื่องของการกระจุกตัวไม่กระจุกตัวนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ Industrial กับ Information Technology หรือ ไอ ที น้ำหนักอยู่ที่อเมริกาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็การป้องกันความเสี่ยงเป็นดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน การลงทุนนะครับยังอยู่ในกลุ่มของเอ่อถ้าดูอย่างนี้ก็ Industrial กับ ไอ ที ค่อนข้างเยอะนะครับ Microsoft VMware เอ่อ Schneider นะครับ Sunnova นะครับ Solar Edge นะครับ ก็ได้ยินกันบ่อยนะพวกนี้นะครับ ก็ สอง กลุ่มนี้ก็น้ำหนักเยอะนะครับ ไอ ที กับ Industrial นะครับ ยู เอส เอ หนักสุดนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเน้นจีนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยกลุ่มเมื่อกี้พลังงานสะอาด ใครอยากไปเน้นจีนเน้นได้ ตัวนี้เน้น ยู เอส เอ เน้นอเมริกาได้นะครับ มี REIT ติดอยู่นิดหน่อยด้วยนะครับ ค่าธรรมเนียม หนึ่งจุดสองหกสองเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคนะ ไม่แพงเกินไปนะครับ ค่าธรรมเนียมในการ front end นะครับ หนึ่งจุดห้า ค่า back end ไม่มีนะครับ ใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้ ผลตอบแทนนะครับ เป็นไงอ่ะ <laughs> ไหน benchmark อยู่ไหนเอ่ย อันไหนคือ benchmark ครับ <laughs> ดูแล้วงงนิดนึงนะ ไม่มีบอกเหรอ มีแต่ว่าเขาเรียกว่า เออเออแปลกอยู่นะครับ ไม่เห็น benchmark นะครับ แต่ว่า benchmark เนี่ยไม่มี ไม่สอดคล้องกับกองทุนหลัก ไม่มีตัวชี้วัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มาเนี่ยบวกมา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้นนะ ก็ด้วยค่าเงินด้วยครับ ก็ก็ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ ตัวถัดไปนะครับของทาง เอ็ม เอฟ ซี อีกแล้วนะครับ เป็น Continental เอ่อ European Equity Fund นะครับ หรือว่า Euro MEURO นะครับ ลองมาดูกันนะครับ การลงทุนก็น่าจะอยู่ในยุโรปนะ ไม่มีอะไรแปลกนะครับ หก นะครับ ความเสี่ยง หก สิบห้าถึงยี่สิบห้า นี่คือความผันผวนนะครับ การกระจุกตัวไม่กระจุกตัวเนาะ แล้วก็อุตสาหกรรมก็กระจายนะครับ แล้วก็รวมถึงความเสี่ยงการกระจุกตัวของประเทศ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากนักนะครับ แต่ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็เป็นดุลพินิจในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงนะครับ นี่ครั้งที่แล้วใครถามนะครับว่าบริษัทไหนที่ลงทุนในแบรนด์เนมนะครับ นี่ไง แอล วี เอ็ม เอช นะครับ หรือ Vuitton นะครับ อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีอีกหลายบริษัทนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ น่าสนใจก็มาลงทุนกันนะครับ ในส่วนของ sector Industrial Technology นะครับ Healthcare ก็เป็นสัดส่วนหลักๆ Consumer Goods นะครับ แล้วก็ Financial กลุ่มนี้ห้าอันดับนี้เป็นกลุ่มหลักๆของเขานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะนะครับ ส่วนของประเทศนะครับ อยู่ในฝรั่งเศส เยอรมัน เนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก สวิตเซอร์แลนด์ กลุ่มนี้คือกลุ่มกลุ่มใหญ่ ส่วนสวีเดน อิตาลี อะไรพวกนี้ไล่ลงมานะครับ ก็ ลองไปดูครับ ใครที่ชอบยุโรปยังน่าสนใจอยู่นะนะครับ แต่ว่าค่าธรรมเนียมแพงหน่อยนะ หนึ่งจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ช่วง ไอ พี โอ ได้ค่า Front End หนึ่ง หลัง ไอ พี โอ ได้ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เอ็ม เอฟ ซี เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆนะครับ ดัชนีนะครับใช้ World Europe X ยู เค นะครับ ก็คือไม่นับ ยู เค นะครับ ผลตอบแทนออกมานะครับ ก็ เอ่อถ้าในช่วง calendar year ตรงนี้นะครับ ก็บวกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ชนะ benchmark ค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดมองย้อนไปปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ก็ใกล้เคียงนะครับ แต่ สองพันยี่สิบ นี่โดดจริงๆนะครับ แปลว่าการคัดเลือกหุ้นของเขาน่าจะมีผลค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของตั้งแต่จัดตั้งกองทุนนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ benchmark แปด ก็ถือว่าชนะเนาะ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ โอเค ตัวถัดไปตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้คือกองทุนเปิด แอล เอช Green Technology นะครับ ยังอยู่ในอุตสาหกรรมแบบนี้อยู่เลย คนชอบมากจริงๆนะครับ เรื่องของ Green Technology ต่างๆนะครับ อ่ะ ตัวนี้ Master Fund เป็นตัวไหน ข้ามมาไกลเลยนะครับ โทษทีตัวนี้ชื่อ แอล เอช Green นะครับ มีทั้งขีด A ขีด D นะ วงเล็บ A วงเล็บ D ตัวนี้เป็นตัวนี้นะครับของ ซี เอส นะครับ อ่ะ ลองดูกัน ตัวนี้แม้ว่าจะกระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็น Green Technology แต่ว่าได้ความเสี่ยง หก นะครับ ความผันผวนนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบห้า กระจุกตัวไม่ค่อยนะครับ แต่ว่ากระจุกตัวอยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ย กระจุกตัวอยู่ในโหมดของ Carbon Emission Technology คือการปล่อยคาร์บอนนะครับ การปล่อยคาร์บอนออกสู่อากาศเนี่ยนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ Sustainable Infrastructure อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Resource อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสามหนึ่ง โอ้ย แค่ สาม กลุ่มนี้ก็ล่อไปสัก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ กลุ่มประเทศนะครับ อยู่ใน ยู เอส เอ นะครับ ยี่สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ป้องกันความเสี่ยงแบบดุลพินิจนะครับ กลุ่มของเอ่อตลาดนะครับ ที่เป็น Top Holding ของหุ้นนะครับ ก็ Plug Power นะครับ เกม เกมซาใช่ไหมไม่รู้นะครับ อ่านว่าอะไรนะครับ บริษัทพวกนี้เอาจริงๆครับ รู้จักแต่ Solar Edge ครับ กับ Plug Power นะครับ สองอย่างนอกนั้นผมไม่รู้จักจริงๆนะครับ ทำการบ้านเพิ่มนะครับ กลุ่มอุตสาหกรรมเขาบอกแล้วมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะนะครับ แล้วก็ลงทุนอยู่ใน ยู เอส เอ กับสวีเดนเยอะ สวีเดนกับฟินแลนด์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีเรื่องไอ้ wind turbine ครับ กังหันลมก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องของการรักษาสภาพแวดล้อมของเขาค่อนข้างดีนะครับ ก็น่าสนใจ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ลงจีนค่อนข้างน้อยนะครับ มีญี่ปุ่นอยู่บ้างแต่จีนน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะน่าสนใจสำหรับใครที่ลงจีนเยอะๆแล้วนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้นะ ไม่ได้แพงเกินไปนะครับ ส่วนค่าธรรมเนียมการขายเนาะ Front End Fee นะครับ ช่วง ไอ พี โอ ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลัง ไอ พี โอ หนึ่งจุดสองห้า นี่ถือว่าถูกกว่าเพื่อนเลยนะนะครับ กินขาดเนาะนะครับ แล้วก็ผลการดำเนินงานในอดีตนะครับ เวลาเทียบเขาจะเทียบกับ global equity นะครับ อ่ะ ลองดูนี้ก่อนนะครับ ผลการดำเนินงานนี้ของ Master Fund นะ ชื่อว่า ซี เอส Environmental นะครับ Impact Equity นะ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ คือกองทุน ส่วนสีเทาคือ ตัว World Index ที่เป็น อี เอส จี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮ้ยคัดเลือกหุ้นเก่งนะครับ ถ้าพูดอย่างนี้คัดเลือกหุ้นเก่ง แล้วก็ดูผลตอบแทนดีด้วยนะครับ ถ้าเทียบกับ benchmark ชนะหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นหนึ่งตัวที่ยอดเยี่ยมนะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมถูกด้วยนะครับ แล้วก็เวลาซื้อขายก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน เองนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ กองทุนครับ เรารีวิวสิบกองทุนภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ช่วยกัน ดูดูนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า สิบ กองทุนนี้อัดแน่นกันไปในเรียกว่าครึ่งชั่วโมงก็แปลว่ากองทุนละสามนาทีเองนะครับ พูดเร็วนิดนึงเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ แล้วก็ฝากติดตามไดอารี่การเงินด้วยนะครับสำหรับการรีวิวกองทุนมีมาบ้าง แต่ขอมัดรวมแบบนี้นะ ขอไม่แยกกองทุนนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาในการทำคลิปหนึ่งอ่ะถ้าไปทำละเอียดมากนะครับ มันใช้เวลาเยอะแล้วได้กองทุนน้อย เพื่อนๆขอมาเยอะ ผมไม่สามารถทำให้ทันจริงๆเนาะนะครับ ก็รวบรวมมาให้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทั้งมือใหม่มือเก่านะครับ อย่างน้อยช่วยสรุปช่วยดึงข้อมูลมาให้ดูนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง สัดส่วนการลงทุนความเสี่ยงนะครับ ทิศทางการลงทุนในในในโลกนี้ตอนนี้นะครับ ก็มุ่งไปทาง power ทาง energy ทางเรื่องของ renewable นะครับ หรือเรื่องของพลังงานไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันถึงออกมาเป็นกองทุนใหม่ๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ใครชอบตัวไหน คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกข้างล่างนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวกองทุนประมาณ สิบ ตัวนะครับ แล้วก็ใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมบอกกันด้วยนะ จะได้รู้นะครับว่าอยากดูอะไรเป็นพิเศษนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามไดอารี่การเงินทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube Line ไอ จี นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ